สวัสดีจ้าพี่น้อง ลงมาย่างเบิ่งสวนผักจ้า เบิ่งแหน่ น้ำแข็งเกาะ ย้านตายเบิดอยู่ดอก <laughs> ย้านตายเบิดอยู่ เด้อ เฟอนุยจ้า สิได้เก็บขึ้นไปไว้กินหลายมื้ออยู่เด้นี่ ได้เหลืออยู่ห้าต้น เอ้ย สี่ต้น สี่ต้น สี่กอ สี่หัว สิได้เอาเก็บขึ้นไปไว้อยู่จ้าพี่น้อง หิมะลงอีกเมื่อคืนนี่ แต่ว่ามันบ่ลงแฮงดอก มันเย็นหลาย มันเย็นหลาย มันก็เลยเกาะเป็นน้ำแข็งจ้ะ ขาวไปเบิดจ้าพี่น้อง เย็น เมื่อคืนนี่ -3 -4 พุ้นน่ะ อากาศมันเย็นหลาย ลงมาเบิ่งผักกันหน้าว่า ผักที่กินยังบ่ทันได้เบิดจ้า เหลืออยู่เฟอนุยสี่ต้นบ่ สี่หัวบ่ กับ ปัวโฮ ปัวโฮกะจักสิรอดหรือบ่รอดจ้าพี่น้อง หิมะลงจั่งซี้ ย้านมันไปเบิดอยู่ ขาวไปเบิดจ้าพี่น้อง ขาวไปเบิด ต้นบักพริกก็ไปแล้ว <laughs> ตายแล้ว ต้นผักต้นหยังก็ไปเบิดแล้วจ้าพี่น้อง มันลงสองเทื่อสามเทื่อได้ปีนี้ เดี๋ยวเบิ่งมาเบิ่งสลัดตะลิโตนบ่ กินบ่ทันจ้ะ สลัด ย้านเน่าถิ่มเบิดเลยนี่ เหลือสลัดสี่กอห้ากอ ย้านไปเบิดอยู่ มันเย็นหลาย เย็นหลายจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวว่าอ่างเก็บน้ำก็เป็นน้ำแข็งเบิดจ้ะ เบิ่งสิแตะให้เบิ่ง โทษเด้อ เอาตีนแตะ บ่แตกเลยจ้ะพี่น้อง บ่แตกเลยจ้ะ เฮ็ดจั่งใด <laughs> บ่แตกเลย มันหนาหลาย บ่แตกเลยจ้ะ <laughs> แน่นหนาดีขนาดเลย เป็นน้ำแข็งจ้ะ ไปเบิ่งบ่อนั่นอีก ไปเบิ่งอ่างนั่นอีก อ่างจ้ะ อ่างที่ลอยกระทง <laughs> อ่างนี่ก็บ่แตกเลย แข็งปานหยังจ้ะพี่น้อง โอ้ แตก ได้ยินเสียงแตกอยู่ อะไร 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 <laughs> แตกแล้ว กระทงอยู่นะ กระทงอยู่พุ้นจ้ะพี่น้อง <laughs> กระทงก็ไปบ่ได้ จอด ติดน้ำแข็ง <laughs> หนาวจ้ะพี่น้อง น้ำมูกไหล น้ำมูกไหลจ้ะ <sighs> นะจ๊ะเนาะ สิละความเป็นอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา ถ้ามันหนาวก็หนาวหลายอีหลี เย็นก็เย็นหลายอีหลี ร้อนก็ร้อนอีหลี แล้วเบิ่ง หูละตุบเกินเป็นอันน้ำแข็ง <laughs> อันนี้ว่าขวยหนูหรือว่าตุบนะ ตุบบ่ <laughs> นะ เด้อ น้ำแข็งจ้ะ พาย่างออกมาเลาะเบิ่งแหน่ คูผักหิมะเต็มเบิด คนแข็งไปเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง บ่ได้กินดอกสลัดป่านี่ สลัดกับอีปีนา คือสิไปเบิดจ้ะพี่น้องนี่ สลัดนี่มันลงแฮงโพด หิมะ น้ำหมอกเกิน แข็งโตเป็นหิมะไปเบิดละ ต้นอีปีนาบ่ อีปีนาหรือผักโขมนะ กินคือสิบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้อง ไปเบิดละ นะคะเนาะ มื้อนี้พาออกมาย่างเล่น มาเบิ่งป่าถั่วจ้ะ มาเบิ่งป่าถั่ว มันว่าเอาไว้ถ้าเอาแนวว่าซั่น ว่านะ ว่าเอาไว้ถ้าเอาแนวว่าซั่นพี่น้อง มันบ่แม่นซะติบาดนี้ <laughs> มันบ่แม่นซะติ อันนี้ มันบ่แม่นซะติจ้ะพี่น้อง อันนี้ บ่แม่นเอาไว้ถ้าเอาแนวซะติจ้ะพี่น้อง บัดนี้ น้ำหมอกลงเกาะเป็นน้ำแข็งเลยจ้ะพี่น้องเลย แต่เสียดาย เนี่ย แต่เสียดายบ่ ว่าสิไว้เอาแนวว่าซั่น กลับเมือบ้านปารีส กลับขึ้นมาหิมะน้ำแข็งลงเกาะกัน หมากอันนี้ตายเบิด มาลงอีกเที่ยวนี้ก็แข็งโตไปเบิดจ้ะพี่น้อง อันนี้ตาเสียดาย ตาเสียดาย บ่แม่นน้อยเด้อจ้ะ เก็บก็สิได้เป็นบักกิโลพู้นแหล้วพู้นน่ะ เทิงๆ เพิ่นก็แม่นจ้ะ อันเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะเนาะ ขอขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่ติดตามชม เอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะเนาะ หนาวหลายสิเข้าบ้านแล้วจ้ะ <laughs> หนาวโพด หนาวโพด หนาวโพ แดดอยู่หังหนาวจ้ะพี่น้อง นะคะเนาะ พบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า